หน่วยการเรียนรู้ที่ หนึ่ง คอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีดิจิทัล เทคโนโลยีดิจิทัล คือ เทคโนโลยีที่ใช้ในการจัดการข้อมูลที่อยู่ในรูปแบบดิจิทัล ซึ่งข้อมูลดิจิทัลจะมีรูปแบบที่เป็นทั้งตัวอักษร ตัวเลข ไฟล์ภาพ และเสียง ความหมายและความสำคัญของคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีดิจิทัล คอมพิวเตอร์ หมายถึง อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ช่วยให้การทำงานต่างๆของมนุษย์เป็นไปได้โดยสะดวกรวดเร็วและแม่นยำ มีความสำคัญดังนี้ หนึ่ง ด้านการสื่อสาร สอง ด้านการศึกษา สาม ด้านการแพทย์ สี่ ด้านคมนาคมและการขนส่ง ห้า ด้านอุตสาหกรรม องค์ประกอบของระบบคอมพิวเตอร์ ฮาร์ดแวร์ ส่วนประกอบต่างๆทางกายภาพของเครื่องคอมพิวเตอร์ที่สามารถจับต้องได้ เช่น ซี พี ยู แรม เมนบอร์ด ฮาร์ดดิสก์ การ์ดจอ พาวเวอร์ซัพพลาย เมาส์ คีย์บอร์ด จอภาพ เคส ลำโพง และอื่นๆ รวมถึงอุปกรณ์จำพวกสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตด้วย องค์ประกอบของระบบคอมพิวเตอร์ ซอฟต์แวร์ หมายถึง โปรแกรมหรือชุดข้อมูลคำสั่งต่างๆ ที่ถูกเขียนขึ้นเพื่อใช้ควบคุมหรือสั่งการให้คอมพิวเตอร์ทำงานตามที่เราต้องการ ซอฟต์แวร์แบ่งออกเป็นสองประเภทหลักๆ หนึ่ง ซอฟต์แวร์ระบบ สอง ซอฟต์แวร์ประยุกต์ ซอฟต์แวร์ระบบ จำเป็นต้องถูกติดตั้งอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ เพื่อให้ผู้ใช้สามารถควบคุมหรือสั่งการคอมพิวเตอร์ได้ เช่น วินโดวส์ แมคโอเอส ลีนุกซ์ อูบุนตู ซอฟต์แวร์ประยุกต์ ใช้ติดตั้งลงบนซอฟต์แวร์ระบบเพื่อช่วยในการทำงานเฉพาะด้านต่างๆ เช่น ออฟฟิศ โฟโต้ชอป ออโต้แคด มายา รวมไปถึงแอปพลิเคชันต่างๆที่ถูกใช้งานบนอุปกรณ์สมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต บุคลากร หมายถึง บุคคลที่ใช้งานหรือดูแลระบบคอมพิวเตอร์ บุคลากรมีความสำคัญต่อระบบคอมพิวเตอร์เป็นอย่างมาก เพราะบุคลากรเป็นผู้ป้อนข้อมูล ใช้งานโปรแกรม และดูแลรักษาระบบคอมพิวเตอร์ ข้อมูลและสารสนเทศ คือ วัตถุดิบที่ใช้ในการประมวลผลของคอมพิวเตอร์ข้อมูล คือ ตัวเลข ตัวอักษร รูปภาพ เสียง วิดีโอ เป็นต้น สารสนเทศ คือ ข้อมูลที่ผ่านกระบวนการประมวลผลแล้ว สามารถนำไปใช้ประกอบการตัดสินใจหรือแก้ปัญหาได้ กระบวนการทำงาน หมายถึง ขั้นตอนในการดำเนินการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับระบบคอมพิวเตอร์ ประกอบการทำงานมีความสำคัญต่อระบบคอมพิวเตอร์เป็นอย่างมาก เพราะจะช่วยให้ระบบคอมพิวเตอร์ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประเภทและส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ต่อพ่วง ประเภทของคอมพิวเตอร์ แบ่งตามขนาดสามารถแบ่งออกเป็นสี่ประเภทดังนี้ หนึ่ง ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ สอง เมนเฟรมคอมพิวเตอร์ สาม มินิคอมพิวเตอร์ สี่ ไมโครคอมพิวเตอร์ ส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์ หน่วยความจำกลาง ซี พี ยู หน่วยความจำแรม เมนบอร์ด การ์ดแสดงผล แหล่งจ่ายไฟ Power Supply ฮาร์ดดิสก์ คอมพิวเตอร์ไดรฟ์ เคส อุปกรณ์ต่อพ่วง หมายถึง อุปกรณ์เสริมหรืออุปกรณ์เพิ่มเติมที่ใช้เชื่อมต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ เพื่อเพิ่มความสามารถในการทำงาน หรือเพื่อให้สามารถทำงานต่างๆ ได้สะดวกขึ้น อุปกรณ์ต่อพ่วง แบ่งออกเป็นสองประเภทดังนี้ หนึ่ง อุปกรณ์อินพุต ที่ใช้ป้อนข้อมูลเข้าสู่คอมพิวเตอร์ เช่น เมาส์ คีย์บอร์ด สแกนเนอร์ ไมโครโฟน และอุปกรณ์เอาต์พุต คืออุปกรณ์ที่ใช้แสดงผลข้อมูลหรือผลลัพธ์จากคอมพิวเตอร์ เช่น จอภาพ เครื่องพิมพ์ ลำโพง หรือหูฟัง หลักการการทำงานของระบบคอมพิวเตอร์ ระบบคอมพิวเตอร์ประกอบด้วยส่วนสำคัญสี่ส่วนดังนี้ Input Unit เป็นส่วนแรกที่ต้องติดต่อและสัมผัสกับผู้ใช้โดยตรง หน้าที่หลักคือตอบสนองการสั่งงานจากผู้ใช้ และรับสัญญาณข้อมูลส่งต่อไปจัดเก็บ หรือพักไว้ชั่วคราวที่หน่วยความจำ Processing Unit หน้าที่หลักของหน่วยนี้คือ นำเอาข้อมูลที่ถูกจัดเก็บหรือพักไว้ในหน่วยความจำ มาคิดคำนวณประมวลผลข้อมูลทางคณิตศาสตร์ Output Unit เป็นส่วนสุดท้ายที่ใช้ในการแสดงผลลัพธ์ที่ได้ออกมาในรูปแบบต่างๆ เช่น สัญญาณภาพออกสู่หน้าจอ และข้อมูลออกสู่เครื่องพิมพ์ Memory Unit เป็นส่วนที่สำคัญ จะต้องทำงานร่วมกับหน่วยประมวลผลอยู่ตลอดเวลา มีหน้าที่หลักคือจดจำและบันทึกข้อมูลต่างๆ ที่ถูกส่งมาจากหน่วยรับข้อมูล และนำมาจัดเก็บหรือพักไว้ชั่วคราว ที่จะส่งต่อไปยังหน่วยประมวลผลหรืออุปกรณ์ ข้อมูลคือสิ่งต่างๆ ที่ถูกจัดเก็บไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ หรือสื่อบันทึกข้อมูลต่างๆ เช่น ข้อมูลภาพ เสียง ตัวเลข ตัวอักษร และอื่นๆ ไฟล์ คือข้อมูลต่างๆ ที่โปรแกรมสร้างขึ้นหรือใช้งานแล้ว ถูกบันทึกเก็บไฟล์เป็นไฟล์ โดยมีชื่อในไฟล์ที่จะบอกให้รู้ว่าเป็นข้อมูลชนิดใด โฟลเดอร์ คือ แหล่งที่ใช้เก็บไฟล์หรือข้อมูลต่างๆ ซึ่งในแต่ละโฟลเดอร์จะสามารถเก็บไฟล์หรือข้อมูลได้อย่างไม่จำกัด ผลกระทบของมนุษย์สำหรับเทคโนโลยีดิจิทัลยุคใหม่ ผลกระทบเชิงบวก หนึ่ง เพิ่มความสะดวกสบายและประหยัดเวลา สอง เปิดโอกาสเรียนรู้และการศึกษา สาม ส่งเสริมการสื่อสารและความร่วมมือ สี่ เสริมสร้างความคิดและการแสดงออก ห้า พัฒนาเศรษฐกิจและสังคม ผลกระทบเชิงลบ หนึ่ง อาจนำไปสู่ความเครียดและปัญหาด้านสุขภาพ สอง อาจทำให้สูญเสียทักษะทางสังคม สาม อาจทำให้เกิดปัญหาด้านความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัว สี่ อาจนำไปสู่ความไม่เท่าเทียมกัน ทักษะที่จำเป็นของมนุษย์สำหรับเทคโนโลยีดิจิทัลยุคใหม่ แบ่งออกเป็นสองประเภทหลักๆ ได้แก่ ทักษะด้านดิจิทัล เช่น ทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ทักษะด้านการวิเคราะห์ข้อมูล ทักษะด้านปัญญาประดิษฐ์ ทักษะด้านความปลอดภัยไซเบอร์ และทักษะด้านความคิดและพฤติกรรม เช่น ทักษะการคิดเชิงวิพากษ์ ทักษะการแก้ปัญหา ทักษะการสื่อสาร ทักษะการทำงานเป็นทีม ทำงานร่วมกับผู้อื่นอย่างมีประสิทธิภาพ และทักษะความฉลาดทางอารมณ์